เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends รอยแยกป่ากันอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับแชมเปี้ยนตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามาภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับแต่ว่าเป็นช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Diana นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่หลายคนเนี่ยนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันเหมือนกันนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนเทพอีเกิ้งนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับคือก่อนหน้านั้นผมก็ได้อัปเดตไปแล้วแหละรอบนึงนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ไงตอนนี้นะครับมันสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะเกือบ 100% แล้วนะสำหรับเรื่องของสกิลของเขาเนี่ยมีการปรับใหม่ให้มันสมบูรณ์แล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับผมสำหรับ patch ล่าสุดในเวอร์ชัน beta เลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถในเวอร์ชันล่าสุดของเจ้าแม่อีเกิ้งตัวนี้นะครับเป็นยังไงโอเคจัดไปไปดูกันเลยดีกว่าจุกกู้ ก่อนที่จะไปดูสกิลนะครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของเขากันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ Diana นะครับแชมเปี้ยนตัวนี้ครับจะได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มี damage อยู่ระดับ3ขีดนะก็คือมี damage ที่แรงนะครับผมมีความต้านทานอยู่ที่ระดับกลาง2ขีดนั่นเองนะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ ความการช่วยเหลือเพื่อนนะครับการทำให้ศัตรูเนี่ยลดการเคลื่อนที่ของศัตรูอะไรต่างๆนานาที่มันเกี่ยวกับ support เนี่ยมีน้อยนะครับเพราะว่ามันมีแค่ขีดเดียวเพราะว่ามันไม่ใช่ support ไงนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับความยากของเขานะครับความยากของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ขีดเดียวเหมือนกันนะเล่นง่ายนะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มารอดูกันนะว่าจะเล่นง่ายจริงหรือเปล่านะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับโอเคนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูสกิลของเขากันดีกว่านะครับว่าสกิลของเขานี่นะครับมีอะไรที่มันแบบน่าสนใจน่าชมกันบ้างนะครับโอเคจัดไปจุกครู มาเริ่มกันที่สกิลติดตัวของ Diana เจ้าแม่อีเกิลของเรากันก่อนดีกว่านะครับสำหรับสกิลติดตัวของเขานะครับทุกๆการโจมตีครั้งที่3เนี่ยนะครับเขาจะตีชาวบ้านได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเริ่มต้นที่30หน่วยในพื้นที่นะครับแต่ว่าจะสร้างความเสียหาย 50% แก่สิ่งปลูกสร้างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูมันเป็นยังไง ดูนะครับการโจมตีครั้งที่3ของเขาเนี่ย1 2 3อย่างนี้เลยนะมันจะตีแรงขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับสกิลติดตัวของเขานะ สำหรับสกิลกดสกิลที่1นะครับก็จะเหวี่ยงดาบปล่อยพลังงานอีเกิลออกไปสร้างความเสียหายเวทเริ่มต้นที่60หน่วยนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยนะครับติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์ไว้ที่หัวเป็นเวลา3วินาทีนะครับแสงจันทร์เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายในสกิลถัดๆไปนะว่ามันใช้ทำอะไรนะสำหรับ cooldown ของสกิลที่1เนี่ยเริ่มต้นที่10วินาทีนะครับอัตราการที่แตก mana เนี่ยเริ่มต้นที่55นะฮะก็ถือว่ากิน mana เยอะอยู่เหมือนกันนะซึ่งสกิลนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเล็งยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบโค้งๆไงนะครับต้องกะจังหวะดีๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์แสงจันทร์แบบนี้นะติดไว้ที่หัวนะครับผมซึ่งมันสามารถที่จะติดได้ทั้ง creep นะครับแล้วก็แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามเลยนะสำหรับสกิลหนึ่งนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับมาดูสกิลกดสกิลที่ 2 กันนะครับเขาก็จะทำการอัญเชิญไข่ลิง 3 ลูก มาโคจรรอบตัวของเขานานถึง 5 วินาทีนะครับเมื่อมีศัตรูมาซูนคิงนะครับผมลูกกลมๆตรงนี้มันก็จะระเบิดออกสร้างความเสียหายเวทเริ่มต้นที่ 25 หน่วยนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะให้เกราะป้องกันตัวเอง ซึ่งสามารถดูดซับความเสียหายได้เริ่มต้นที่ 40 หน่วยนะครับหากดวงที่ 3 ระเบิดเนี่ยนะครับก็จะสร้างโล่ดูดซับความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีก 40 หน่วยนะฮะ cooldown เริ่มต้นที่ 14 วินะครับอัตราการที่แตก mana เนี่ยเริ่มต้นที่ 70 นะครับถือว่ากินเยอะอยู่นะครับที่แตกเยอะอยู่นะสำหรับสกิล2ของเขานะประมาณนี้นะต่อไปนะครับมาดูสกิล squash หน้าจอสกิลที่ 3 กันนะครับสำหรับสกิลที่3เนี่ยนะครับผมก็จะพุ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมสร้างความเสียหายเวทเริ่มต้นที่ 50 หน่วยนะครับแล้วก็จะลบเอฟเฟกต์ moonlight หรือว่าเอฟเฟกต์แสงจันทร์ที่ติดกับศัตรูเนี่ยลบออกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับการโจมตีครั้งถัดไป 3 ครั้งเนี่ยนะครับจะทำให้ Diana เนี่ยนะครับได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นถึง 45% เลยนะนานถึง 4 วินาทีเลยนะครับผมและถ้าหากว่าเราใช้สกิลนี้เนี่ยครับพุ่งไปหาศัตรูที่มันติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์แล้วมันลบเอฟเฟกต์แสงจันทร์ได้เนี่ยนะครับสกิลเนี้ยมันจะ reset cooldown นะครับผมเหลือ 0.5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับถือว่าเยอะอยู่นะครับเอาไว้ใช้ตอนที่แบบฝั่งตรงข้ามมันติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์ของเรานะสำหรับสกิล 3 นี้นะครับผมมันจะลด cooldown โคตรเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น cooldown ธรรมดาของเขาเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นที่ 22 วินะครับอัตราการที่แตก mana เนี่ยถือว่ากินน้อยนะสกิลนี้นะครับแค่ 20 หน่วย 20 หน่วยเองนะครับผมสำหรับสกิลที่ 3 นะจ๊ะ ต่อไปนะครับมาดูสกิลทีเด็ดของเขานะครับนั่นก็คือ ulti ของเขานั่นเองนะครับผม <laughs> มึงจะกระดกลิ้นทำไมเนี่ยนะครับผมสำหรับ ulti ของเขานะครับเป็นสกิลทีเด็ดทีเด็ดเลยนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็คือว่าสกิลนี้นะครับจะเป็นการกดชาร์จนะครับผมยิ่งเรากดชาร์จเนี่ยนะครับวงมันก็จะขยายได้กว้างขึ้นนะครับกดไปเนี่ยนะครับมันก็จะเรียกดวงอีเกิลออกมานะครับใครที่อยู่ในบริเวณรอบๆเนี่ยนะครับมันก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับเรากดชาร์จค้างไว้เนี่ยนะครับสกิลมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใครที่อยู่ในบริเวณเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ช้าลง 20% แล้วก็ทำให้ติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์ด้วยนะในพื้นที่จากนั้นนะครับก็จะฟาดลงพื้นนะครับผมแล้วก็หมุนให้ศัตรูเนี่ยเข้าหาตัวเองนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายเวทเริ่มต้นที่ 150 หน่วย ไปจนถึง 300 หน่วยเลยนะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการชาร์จนั่นเองนะจ๊ะสำหรับ cooldown ของสกิลนี้นะครับเริ่มต้นที่ 80 วินาทีนะครับอัตราการที่แตก mana เนี่ยเริ่มต้นที่ 100 หน่วยนะครับสำหรับสกิล ulti ของเขานะก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับการที่แตก mana นะครับประมาณนี้นะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ เป็นจังใสกันบ้างจะหลังจากที่ได้ดูคลิป preview สกิลของเขาในเวอร์ชั่นล่าสุดคร่าวๆกันไปแล้วนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงนะจ๊ะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับถือได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มี mobility ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราแบบติดแสงจันทร์ไว้ที่ศัตรูเนี่ยแล้วเรากดสกิลที่ 3 ไปเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่หานะครับแล้วก็จะ reset cooldown นี้แบบโดยอัตโนมัติเลยนะแค่ 0.5 วินาทีเองอะนะครับผมเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกตัวที่น่าสนใจน่าเล่นเหมือนกันนะครับผม ulti เนี่ยบอกได้เลยว่า ตอนที่แบบกำลังบวกกันเนี่ยนะครับใช้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับ ulti ของเขานะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็มารอดูกันนะครับมาแน่นอนนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับแต่ว่าจะมาในช่วงเดือนหน้านะครับก็คือเดือนมีนาคมนั่นแหละนะครับจะมาในช่วงท้ายเดือนนะครับน่าจะประมาณช่วงอาทิตย์ที่2ที่3ที่4เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยจะเป็นส่วนของคาตาลีน่านะที่จะถูกอัปเดตเข้ามานะครับ โอเคจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว skill ของเขานะ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับผมกับ Diana นะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับผมไม่ได้นอนมาหลายวันแม่งขอบตาดำสมองเบลอหมดแล้วนะฮะแทบร้องไห้นะครับผม <laughs> โอ้โหร่างกายอ่อนล้าเพลียเหลือเกินในช่วงนี้นะฮะเพลียมากๆนะฮะโอเคนะครับหากเพื่อนดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ